รางวัลที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้รับนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คนแห่งแผ่นดินครั้งที่ 3 ประจำปีพ.ศ. 2567 โดยในงานอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้รับรางวัลสาขาสร้างสรรค์สังคมดีเด่น เป็นรางวัลที่จัดทำขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคล องค์กร หรือชุมชน ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมอย่างมุ่งมั่น เสียสละอุทิศกายใจด้วยความสมัครใจอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ในงานนะครับ ขนาดพิธีกรยังชมเองเลยว่า คนดูมาเยอะมากๆ แอดมินเองก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลนี้ไป เอาละครับ เราไปดูบรรยากาศในงานกันหน่อย
ขอเสียงยินดีกับอาจารย์เบียร์อีกครั้งนึงครับ โอเคเดี๋ยวเชิญอาจารย์เบียร์ครับเชิญ
คนมาร่วมงานถล่มทลายขนาดนี้ ผู้จัดนะครับ มีการ confirm เมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามีคนมา คือแบบเป็นบรรยากาศที่ผมว่าอาจารย์เปลี่ยนโลกนะครับอาจารย์ ผมเกิดมาเนี่ย 45 ปีนะ ผมไม่เคยเห็นการบรรยายธรรมและมีคนมาดูแบบนี้เลย ไม่เคยเลยอ่ะตั้งแต่ทำพิธีกรมา 20 ปีเหมือนกัน ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นี่คือครั้งแรกครับที่เราไม่ได้มาดูคอนเสิร์ต เราไม่ได้มาฟังเพลง เราไม่ได้มาดูทอล์กโชว์แบบตลกสนุกสนาน แต่เรามาฟังธรรมะ ในแบบฉบับของคนตื่นธรรมและทุกคนก็ไม่มีง่วง ไม่มีการบังคับกันมานะฮะอันนี้มอบให้อาจารย์ครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ๋อคุณแม่ครับ คุณแม่อยู่กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับ อาจารย์ครับ คุณแม่ฝากมาให้ผมอยากให้อาจารย์ใช้คุณแม่จากอินเดียมาครับคุณแม่จากกระทรวงสาธารณสุข
อ๋ออนุโมทนาอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
อาจารย์
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
ถามอาจารย์ว่าคำถาม แช่งกับคำสาบาน
โอ้คำถามนี้หลายคนน่าจะสงสัยอยู่เยอะ
รับ
กระเป๋า คำสาปแช่ง คำสาบาน หลายคนกังวลมากมึงขอให้มึงล่มจมเวลาผัวกับเมียเลิกกันมันจะเริ่มสาดเสียเทเสียกันแล้วเมื่อก่อนรักกันมากโอ้โห จะเป็นจะตายตดยังว่าหอมอย่างเงี้ยนะมีความรักให้เอ็นดูทุกอย่างใครจะว่ายังไงปกป้องผัวเมียตัวเองตลอดเวลาแต่เวลาเลิกกันเป็นไงกูขอให้มึงล่มจมกูขอให้มึงไม่มีชีวิตใหญ่ดีกูขอให้มึงยากจนข้นแค้นสาปแช่งมากเลยแล้วสิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรไหมเวลาพ่อแม่สาปแช่ง เพราะเรามีความเชื่อว่าเวลาพ่อแม่สาปแช่งเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยมันจะต้องเป็นไปตามคำสาปแช่งของแม่พ่อแน่นอน จำไว้นะคำสอนพระพุทธเจ้าใครกระทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเช่นพ่อแม่แช่งเราขอให้มึงล่มจมคำถามคือเราไปสร้างเหตุปัจจัยให้ชีวิตตัวเองล่มจมไหม ถ้าไม่ได้สร้างไม่ต้องรับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเราไม่ต้องรับผลจากการกระทำของตัวเราเอง ถ้าเราไม่ได้ทำดังนั้นคำสาปแช่งใดๆเกิดขึ้นในโลกไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติสาโลหิตคนผู้มีความรู้มีบุญคุณแค่ไหนก็ตามไม่ต้องไปเกิดความหวาดกลัวถ้าเราทำกรรมใดต้องรับผลของกรรมนั้นไม่ได้ทำกรรมใดไม่ต้องรับผลของกรรมนั้น ถ้าคำสาปแช่งในโลกมีจริง รัฐสภาลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนานแล้ว นักการเมืองทั้งหมดตายคารัฐสภาพวกมึงไม่มีสสบริหารประเทศแล้วกูบอกให้ เพราะอะไรอ่ะก็มึงสาปแช่งกันอยู่เป็นประจำมึงได้ยินโกงกินนู่นกินนี่มึงก็ด่าเขาแล้วสาปแช่งเขาแล้วไม่ใช่ใครสาปแช่งพวกมึงนั่นแหละสาปแช่ง เห็นไหมสันดานสารแหน่เรื่องชาวบ้านอีกแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำสาปแช่งจึงไม่มีผลกับใครไม่ว่าจะเป็นใครเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์รู้ธรรมเคร่งครัดในอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถทำได้สี่อย่างจำไว้ให้มั่นในหลักคำสอนพระเจ้าหนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่มีใครสามารถดลบันดาลได้สองกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็บันดาลไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราทั้งตนเองและผู้อื่นก็ช่วยกันบันดาลไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย มันจะมีงงอยู่ข้อหนึ่งทำไมตัวเราเองบันดาลกรรมไม่ได้แน่จริงมึงอย่าให้แก่สิ ลองดลบันดาลให้ตัวเองไม่แก่ดูไหมทำได้ไหมทำไม่ได้ลองดลบันดาลให้ตัวเองรวยเดี๋ยวนี้สิทำได้ไหมทำไม่ได้ลองดลบันดาลให้ตัวเองถูกหวยในงวดนี้ดูสิทำได้ไหมทำไม่ได้ได้แค่อะไรสร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริงมันเป็นผลอย่างไงยอมรับไปตามความเป็นจริงแห่งการกระทำของตัวเองไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคำสาปแช่งต่อไปนี้ต้องกลัวไหม ไม่ต้องกลัวนะต้องกลัวไหมคำสาปแช่ง ไม่ต้องกลัวให้อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเต่ามีสุนัขจิ้งจอกจะมาทำร้ายเต่าเต่าเลยเอาอวัยวะของตนหดเข้าไปในกระดองเอาหัวหดเข้าไปเอาแขนเอาขาหดเข้าไปเอาหางหดเข้าไปถ้าเต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองสุนัขจิ้งจอกจะงับหัวมันได้ไหม ไม่ได้นี่แหละเรียกว่าการมีสติอยู่กับกายถ้าเราเอาสติตั้งอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลามารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้
สาธุจริงๆครับโอ้โหชัดเจนไหมชัดเจนไหมฮะ ต่อไปใครแช่งเรา เป็นไรไหมเป็นไรไหม เราแช่งมันคืน เรื่องอะไรด่ามาด่ากลับไม่โกรธ
ตีปาก
อาจารย์มีเด็กน้อยเขาส่งรูปให้อาจารย์น่ะน่ารักมากเลยครับอาจารย์
อ๋อ ไหนน้องคนไหนอยู่ไหนเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้อยู่ตรงไหนครับที่ว่า
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอ้ตบมือให้น้องหน่อยนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย
ตบมือให้น้องหน่อยนะครับ วาดรูปได้น่ารักมาก
You can do anything, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things.
เป็นไงบ้างครับทุกคน คนทำดีย่อมได้ดีนะครับ ยินดีกับอาจารย์เบียร์ด้วยนะครับ เอาละครับ ฟังเรื่องดีๆไปแล้ว มีใครถูกหวยกันไหมครับ ในงวดที่ 16 พฤศจิกายนนี้ เลข 2 ตัวนั้น ดันไปตรงกับอายุอาจารย์เบียร์อีก คือ 38 ใครที่ตีความเก่งแล้วถูกไป แอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อาจารย์วันนี้หวยออกอะไรครับแล้วถ้ากูรู้อ่ะกูจะบอกมึงทำไมอ่ะกูไม่ไปกว้านซื้อเองไม่ดีกว่าเหรอมึงพวกมึงเนี่ยเลิกขอหวยขอเลขกันสักทีมึงจะปัญญาอ่อนกันไปถึงไหน ฮะ ถ้ากูรู้ว่ากูจะบอกเลขอะไรแล้วถูกหวยกูจะมานั่งขายเสื้อพวกมึงทำไมเนี่ยมึงตอบกูสิ ป่านนี้กูไม่รวยไปแล้วเหรอ เลิกปัญญาอ่อนขอหวยกันสักทีเถอะ
ติดตามแล้วก็แบบชื่นชอบครับผม
สาธุสาธุ
โอ้ยอาจารย์ตอนนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
38
38
เอาละครับ หลังจากที่คุณผู้ชมดูมาทั้งหมดแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้แอดมินขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยล่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ